ตอนนี้บ้านของเรานะคะก็อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ไม่ใช่บ้านจริงนะบ้านปลอม
จะให้ดูว่าบ้านเหมือนมากเหมือนของจริงยิ่งกว่าที่พี่เขาทำอีกชาดานเข้ามาก็จะเป็นเจอ living room ก่อนนี่ค่ะ
ค่ะโอ้โห
เป็นยังไงคะ แต่ตรงนี้ค่ะพอขึ้นบันไดมาใช่ไหมคะ
เหมือนมาก
พี่เข้าใจใช่ไหม
เหมือนมาก
อุ้ยอุ้ยโปรโนบรา
ว้า เฮ้ยทำไมเป็นงั้นวะ
ไม่เพราะว่าหนูตั้งไว้ไงก็เหมือนพวกเราไม่เหมือนเหรอ
ตั้งนิสัยอะเหรอ อย่าพูดดิ
อ๋อ
เฮ้ย
นี่พี่เนยนะคะ
อืมนี
อันนี้พิก่เล
พิกเล
นนี่หน้ายาวเหมือนหนูเลย
อะไรเนี่ย
นี่ทำมา
นี่ทำมาก่อนเฮ้ยแต่งเฮ้ยตัวแต่งตัวเหมือนวิกเตอร์เลยอะเฮ้ยนี่มันวิกเตอร์นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพี่เล็ดจะมาเปิดบ้านกันนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็มาถึงขั้นตอนที่ทำ ซี ดี แล้วเนาะ
ใช่
ตอนนี้บ้านของเรานะคะก็อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ
นี่ ใส่เฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยแล้วด้วย
ใส่เฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่แล้ว แล้วก็มีคนเข้าไปอยู่แล้วมีตัวละครแล้วครบ
ใช่ ไม่ใช่บ้านจริงนะบ้านปลอมบ้านในซิม
คือว่าบ้านเรายังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าพี่เล็ดอยากอยู่แล้วเนาะเราอยากอยู่กันแล้ว
พิกเล็ตก็เลยทนไม่ไหว
เราก็เลยสร้างบ้านใน The Sims เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาหนึ่งวันเสร็จแล้วอะแบบไม่กี่ชั่วโมง เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน
ดู
The Sims กันนะคะ อันนี้คือทำเสร็จไปแล้ว จะให้ดูว่าบ้านเหมือนมาก เหมือนของจริงยิ่งกว่าที่พี่เขาทำอีกชาดานและนี่นะคะก็คือบ้านของพวกเราเป็นไง
เฮ้ยเหมือน
เหมือนปะ อึ้ง
เหมือน
เหมือนมาก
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 ใครที่ไม่รู้ก็ย้อนขึ้นไปดูคลิปเก่า
อันเนี้ยก็คือบ้านที่เออเราออกแบบกัน แล้วก็เรากะว่าเราจะทำห้องหมาตรงนี้ นี่ค่ะ
อืม
จริงๆมันอาจจะไม่ได้แค่แบบนี้นะคะ แต่เรากะไว้ว่าจะทำประตูสองประตูอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นที่แบบเก็บอาหารหมาอะไรใดๆ
เก็บอาหารหมา
แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องรองเท้า
อ่า
เฮ้ยอันนี้เหมือนมาก
เหมือนวะ
นี่ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เอาพรมหายไปไหนวะ
เอาเติมแล้วผมเราสีอะไรคะ
เอา นี่ พรมสีครีมค่ะ ก็เป็นพรมสีนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ เข้ามาก็จะเป็นเจอ living room ก่อนนี่ค่ะ
ค่ะโอ้โห
เป็นยังไงคะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เป็นแบบ
โต๊ะกิน
โต๊ะกินข้
ตรงนี้ก็เหมือนมาก
ข้าว
าว ตรงนี้
เออ
พอออกมาข้างนอกตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นลานซักล้างข้างหลัง ของพี่ไม่เห็นไม่ได้เห็น แต่ของจริงมันจะเป็นอย่างเงี้ย หมายถึงมันจะมี นี่นี่มีแบบ
อ๋อ
อุปกรณ์
อุปกรณ์
มันจะมันจะรกมากๆ ก็เลยทำให้มันดูรก แล้วเราจะเพิ่มสิ่งตรงนี้มาด้วย อันนี้เป็นแบบห้องเมดอะไรอย่างงี้นะ ก็จะมีห้องนี้นะ
อันนี้คือห้อง gaming
อันนี้คือ
ห้องเกม
ใช่ห้องแบบ stream เกมตรงนี้ นึกออกปะ เป็นอย่างนี้ เป็นไง โอ้โห อันนี้จะเป็นแบบสวนข้างๆ ตรงนี้
เป็น terrace
ใช่ เป็น terrace สวยๆ นี่เป็นไง แม่บอกว่าให้ปลูกอันนี้ไว้ให้แม่ แต่ตรงนี้
ต้นอะไรวะเนี่ย
ต้นไม่รู้ นี่แล้วก็เราก็จะทำที่มุมมุมต้นไม้พี่แจม้บอกให้ทำแบบ
นี่มุมต้นไม นี่มุมรีวิว
แต่ว่ายังจัดไม่เสร็จ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เนี่ยตรงบันไดพอเข้าไปปุ๊บ ข้างข้างหลังมันห้องน้ำเล็กๆ
ขึ้นมา
จริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้ แต่ The Sims เขาไม่ให้ทำ The Sims เขาใจร้าย
มันไม่ได้
ใช่ มันก็เลยจะเป็นห้องน้ำแบบนี้ แล้ว ขึ้นไปดูชั้นสองนะคะ
ชั้นสองนะคะเอาไป
ห้องนี้ยังว่างเพราะว่าเรายังคิด
ห้องนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร
เออในในอันนั้นจริงๆ แต่ตรงนี้ค่ะพอขึ้นบันไดมาใช่ไหมคะ
เหมือนมาก
พี่เข้าใจใช่ปะ
เหมือนมาก
อันนี้เป็นมุมนั่งเล่นรีวิว
เหมือนมาก แล้วก็เดินไปเป็นแบบระเบียงออกไปทางนู้น
เดี๋ยวปุ๊บ เป็นระเบียงออกไปทางนี้ แล้วระเบียงเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ นี่ เป็นไง
เออ
มีแบบวาดรูปด้วยนะ แม่บอกว่าแม่อยากต่ออันนี้เลยทำให้แม่ดูว่าเนี่ย
อืม
ถ้าจะต่อเพื่อที่ให้ฝนมันไม่ตกอ่ะ
กันฝน
เออกันฝน
ฮะ
อันนี้จะเป็นห้องนอนของแม่ ไม่ได้แต่งอะไรให้แม่มากนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าแม่จะชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้นะ พอมาที่ห้องนอนของเรานะคะ ตู้เสื้อผ้า The Sims ก็ให้เราเท่านี้นะ
เออ
แต่หนูอ่ะก็ทำสเกลเหมือนว่าแบบบิวนะ
เออ
สเกลบิวนะพี่
ตู้บิวตู้บิวบิวมาแล้ว
สเกลบิวให้ นี่ค่ะ ห้องนอนของเรา มันจะเป็นแบบนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบไอ้ตรงไม้ๆนึกออกใช่ปะ
ห้องแต่งตัวใช่ไหมเออ
ตรงนี้ก็เขาก็จะเป็นกระจกแบบนี้ที่ที่เขาทำแบบไว้อะนะตรงนี้เออตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งของเรานะคะ
อืมอืม อือหือ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกระจกที่มองลงไปชั้นเห็นชั้นสองอย่างเงี้ยตรงนี้มันก็จะเป็นชั้นดูเพล็กซ์
อ๋อ
แต่เรายังไม่ได้ติดม่าน นี่เป็นไง
อ๋อเออเออเหมือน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 โอเคโอเค
เหมือนปะ
เออเออเหมือนเหมือน
เหมือนมาก ตรงนี้เป็นระเบียงที่แบบ
ข้างนอก
เอ่อใส่ได้น้อยนิดนิดนึงอะไรอย่างนี้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นบ้านของเรานะคะ
อ๋อ
ตะดาน เดี๋ยวเราออกมาดูตัวละครดีกว่า นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็น แม่เจี๊ยบทามาโกะนามสกุลนะ โพนี่ทามาโกะ บัตเตอร์ทามาโกะ พิกเลตทามาโกะ ลูฟี่ นามิทามาโกะ โซโล ซันจิ
โอ้ยซันจิเหมือนจังเลยพิกแลน
พี่ซันจิเหมือนปะ
เหมือนมาก
พี่ดูทำมาดิหนูวาดลายเอง จริงจังขนาดนี้มีที่ไหนอะเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
มา
ทามาโกะก่อนเลยรีวิวทามานะคะ
มารีวิวทามาโกะก่อน เออหมาวิ่งเล่นเต็มบ้านเลย
นี่หมาเต็มบ้านเลย
อ่าฉี่ด้วย โอ้
แม่เหมือนด้วย
<laughs> แต่งตัวแต่งตัวเหมือนแม่ด้วยนะ
นี่ซันจิซันจิ
อ๋ออ๋อ
นี่พี่จำเล่นกับหมาอยู่
เฮ้ยทำไมเสียงหัวเราะเหมือนอ่ะ
รักหมา นามีไปคุกโคลนมา นี่ซันจิของฉัน นี่พี่แจมพาไปอาบน้ำแล้ว เฮ้ยไม่มีคนเก็บอึเลยพี่แจม
เอา เก็บสิเก็บ
พี่แจมอีกแล้วเหรอ
เออ
เอาขี้ด้วยเอ
เออ
อเอ้ยมาแล้ว
นี่เออฉี่กันใหญ่เลย
เอาแล้ว
พี่แจมเขาทำความสะอาดเลย
แจมทุกอย่างเลย แจมโคตรจะแจมตัวจริงก็ทำแบบนี้นะ
โซโร
โซโลกินน้ำเลยโอ้ย
เอากินน้ำในส้วมแล้วเรียบร้อย
อันนี้มันเป็นเพราะว่าเราไม่ให้น้ำมันปะหรือว่า
มันเป็นนิสัยของหมาแต่ละตัวหนูตั้งเหมือนเดะเลย
ของหมา
อุ้ยอุ้ยโปรโนบรา
ว้า เฮ้ยทำไมเป็นงั้นวะ
อันนี้ใครกับใคร
เนยแจมมาดิเนี่ยเออ
นี่พี่เนยพี่เนยเชื่อหนูปะ
อ๋อเนยอ่ะเนย
อ้าวพิกเล็ตวะ
เอาพริกเล็ด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูคนนี้คนนี้อ๋อคนนี้นี่นี่นี่เขาเขาเขาจะแบบนมใหญ่ก่อน
อ๋อ
นี่เขานั่งเขาเขานั่งเมากันเห็นปะ
อ๋อนั่งเมาส์
แม่มาแล้วแม่มาแม่เข้าห้องแล้วแม่เปลี่ยนชุดแล้วนะแม่นอน
อ๋อ อ่าแม่นอนแล้วนะ แม่ง่วงแล้วจ้า
เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้โพนี่โพนี่ทำอะไรวะ
โพนี่อยู่ไหนอะ
โพนี่โพนี่กำลังจะเข้ามาเมาส์กับเราหรือเปล่า นี่จัดเรามาตามนี่เข้ามาอยู่ในห้องเดียวกันให้หมด
มาโพนี่นอน
สาวมากบ้านเรา นี่แม่นี่พิกเล็ทพิกเล็ทกลับห้องแล้วนะคะ ก็คือเดินอยู่ในบ้านเป็นอย่างนี้จริงๆไม่เพราะว่าหนูตั้งไว้ไง
เออทำไมเป็นอย่างงี้วะ
ก็เหมือนพวกเราไม่เหมือนเหรอ
ตั้งนิสัยอะเหรอ อย่าพูดดิ
อ๋อ
เฮ้ย
นี่พิกเล็ทดูเป็นไงหน้ายาวเหมือนไหมดูดิ
แล้วทำไมแต่งตัวแบบนั้นอยู่บ้าน
นี่ดูแม่ดูแม่นอนอยู่กับแจมโพนี่หลับ
เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนพี่เคแต่งตัวก่อน
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้อ่ะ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 
ตัวก่อน
อ่ะชุดนี้นี่ เราเปลี่ยนนี่เหมือนยังเหมือนยัง อยากเห็นเนยว่าเดี๋ยวหนูปลุกเนยก่อนตื่นตื่น
ไปปลุกเขา
ตื่นสิเอ้า ฝัน นี่มันใครนี่พี่เนยใช่ปะหน้าเหมือนกันหมดเลยขนาดใน The Sims
ตัวเองก็คือแยกไม่ออก
หนูก็คืองงอะนะนะพี่เกิดมาปลุกนะคะ นี่พี่เดินมาปลุกนี่
สงสารเนยอ่ะ
The beach is slacker.
ตื่นนี่พี่เนยก็โปเปื่อยค่ะ
เอ อใส่เสื้อให้นางหน่อย
อ่ะใส่นี่หน้าเหมือนปะเหมือนปะอ่ะชุดไหนคะพี่เนยอ้าว
เอาความเนยอ่ะต้องต้อง
พี่เนยช่วยออกกำลังกายมา
เอาธรรมดาก่อน
matching เปล่า
นี่แต่งหน้าเหมือนพี่เนยด้วยนะ ดูหน้าพี่เนยเด็เดี๋ยวดูนะ
ปลุกเขาเพื่อจะไปนอน
อย่ายิ้มหุบหุบอย่าอย่ายิ้ม เดี๋ยวอันนี้มีตัวข้างในให้ดูแบบแน่นๆ นี่พี่เนยนะคะ
อืม
ทานี่พี่เนยค่ะ
เหมือน
อันนี้คุณแม่นะคะ
เออแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบ
นี่แม่เจี๊ยบ
เก็บ enjoy
นี
อันนี้พี่เล
่ พิกเล
นี่หน้ายาวเหมือนหนูเลย
อะไรเนี่ยเธอ
อันนี้ลูฟี่
อืม
นี่ อันนี้นามิ
อืมนามี
นี่ธรรมา
นี่ทามาโตะ
กลมดิกเลย กลมทั้งตัวทั้งเลย
ทามาโตะ
อันนี้ โซโล
โซโล
ตาสองสีด้วย
ทำมา
อันนี้ซันจิ
เหมือนมาก
เป๊ะ
คิ้วคิ้วโค้ง
สีเสอคือแบบ
ซันจิเปเพราะว่าทำสุดท้ายแล้วก็นั่งแบบนั่งปั้นนั่งปั้นซันจิ
นั่งเคปรูป
ใช่
แกมหายไปไหนอะ
พี่แจมจริง ๆ ตัวละครมันเต็มเว้ย
อ๋อ
มันไม่ให้ แต่หนูว่าทำแยก แล้วเอาไปรวม อันนี้วิกเตอร์นะ <laughs> อันนี้วิกเตอร์นะ หนูรอให้เขามาจีบหนูอยู่ ยังไม่มาสักที
เขาก็รอให้เขามาจีบ
อันนี้พี่วิก นี่
อ๋ออยู่คอนโดอยู่คอนโด
พี่วิก ใช่อยู่คอนโดเขาอยู่คอนโด นั่งเล่นเกมนะคะ
เฮ้ยแต่งเฮ้ยตัวแต่งตัวเหมือนวิกเตอร์เลยอะเฮ้ยนี่มันวิกเตอร์นี่
แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะ แบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่มีหุ่นดูดิ โอ้โห เซ็กซี่เดี๋ยวเราเราทำพี่วิกเลย <laughs> ทำพี่วิกเซ็กซี่เอาไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องเป็นแบบ พี่วิกก็ชอบใส่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปจีบพี่ก่อนไหมเดี๋ยวหนูจะปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวหนูต้องให้เขาไปเคาะประตูบ้านหนูก่อน นี่หงุดหงิดแล้วนะทำไม ฮะทำไมเหรอ เอาบ้านนี้ทำไมฝนตกวะ
บ้านนี้ฝนตกไม่เลิกเลยเป็นไรวะเนี่ย
มาเคาะประตูบ้านก่อน มามามาเข้าบ้าน เอาวิกเตอร์วิกเตอร์ เดี๋ยวขี้เต็มบ้านเลย ไม่ชอบเขาไม่ชอบความไม่สะอาด เข้ามาได้แล้ว นี่ไง เอาวิ่งมาหาพิกเลตสิพิกเลตวิ่งหนีทำไมอะ
ไม่มีคนมารับเขา
เดี๋ยว
เอาพิกเลต
พิกเลตเอ่อเอ่อรู้จักก่อนนะคะ เราต้องทำความรู้จักเพราะยังไม่เคยเจอเลยนะคะ
แต่มาบ้านนะ
มาบ้านละ เข้ามาในบ้านละ ข้างบนเป็นอะไร
ข้างบนเหมือนมีปาร์ตี้อะ
หมาเยอะ แม่โกรธแล้วนะเด้อ แม่
ดูหน้าแม่ดิ
หวัดดีนี่ นี่ดู เอาเห็นหน้าเบื่อ
อะไรพิกเลต ไม่ทำหน้างั้นนะพิกเลต
จีบก่อนเร็ว
เล่นตัวก่อนเล่นตัวก่อน
เอาไม่ยุ่ง
เอา อะไรวะ
กลัวกลัว
นี่นี่นี่เอาคุยกันคุยก่อนหยอดก่อนค่ะ นี่เอาเราไม่เรา complain เรื่องเพชรไม่ได้เอา เขาไม่ gossip gossip ก่อนนี่ เล่าเรื่องตลกค่ะเล่าเรื่องตลก นี่ไดโนเสาร์ นี่รู้จักเปล่าแล้วดูพิกเลตดิเล่นตัวเล่นตัว แล้วหนูจะจีบทันทีเลยได้ไหมอะ romance romance เลยไหม
เออ romance เลยเร็ว
แต่มันบอกว่ามันไม่ค่อยสะดวกอะไรอ่ะนี่ ยังไงวิกเตอร์จีบเลยไหมจีบเลยนี่เดี๋ยวลองดูก่อนถามก่อนว่าโสดหรือเปล่า โสดค่ะเห็นไหมนี่นี่เขาเริ่มจีบได้แล้วนะเขาเริ่มแบบจีบจีบเลยไหมจีบเลยไหม
จีบไปเลย
โอเค
เออนั่งเรียบร้อยเลย
นี่นี่ นี่ว้าว อ้าวไม่เอาอ่ะ พี่วิกจะจีบได้ไหมเนี่ย ถามก่อน จีบไม่ได้แล้ว
อ้าว
ก็พี่แจมบอกให้เร่งมือจีบเลยพี่วิกเขาจริงๆต้องคุยกับหนูเป็นเพื่อนไปก่อน เออ ตอนแรกพี่เรนไม่ชอบคนแบบที่เข้ามาเลยไงเออ โอเคจีบไม่ติดค่ะ
อ้าว
จบและนี่นะคะก็คือเอ่อตัวอย่างบ้านเราเหรอหรือตัวอย่างชีวิตเราชีวิตที่เราอยากจะได้อยู่ในบ้านสักทีนะคะอันนี้ก็เป็นแบบที่เอามาให้ดูคร่าวๆนะคะแล้วก็เป็น The Sims ที่เอ่ออยากให้ทุกคนเห็นว่าวันๆพี่ทำอะไร <laughs> วันๆก็คือนั่งทำบ้านคนนู้นคนนี้เดี๋ยวตัวละครพี่ฤทธิ์เดี๋ยวกำลังจะมาตามมานะคะถ้าใครอยากให้พี่ฤทธิ์ลองทำ create บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเพราะว่าพี่ฤทธิ์จริงๆแล้วอยากทำเป็นอาชีพเสริมแล้วตอนนี้แบบอยากอยากสร้างบ้านใน
สร้างบ้านในซิม
The Sims อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ดูแปลนก่อนนะว่าแบบเราจะทำเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครนะคะมีวิธีการเล่น
อืม
The Sims แบบไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเล่น The Sims ต่อก่อน
บอสบูรอรอบอกกู
บาชบะบาลาโดเดมี
โด
บายบายซูซู
ซื้อซื้อเออ
หนูกำลังทำพี่ฤทธิ์อยู่ ซาดา
บ้านเหมือนมาก
แล้วพี่ก็รู้จักบ้านพี่ฤทธิ์กันหมดเลยนะ นี่หน้าบ้านนี่พอเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้โหนี่เหมือนมาก
นี่เป็นไง
อ่า
The Sims ฉันทำได้ขนาดนี้คิดดู หนูว่ากำลังจะทำตัวละครพี่ฤทธิ์อยู่นะคะเป็นไงเป็นไงพี่แจม
เหมือนมาก
เหมือนมาก